แอรออโต้ปล่อยมือได้เลยนะครับผู้หญิงก็ขับได้เนียนจริงปิดเลยห้ามต่อแม้แต่บาทเดียววันนี้เราก็มาซื้อรถกันถึงบ้านลูกค้าอีกแล้วอันนี้ขอบอกไม้น้อยมากแล้วก็สีเดิมบางทุกชิ้นเลยมีแค่ฝากระโปรงนะครับที่แกะทําสีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นเองตัวนี้เป็นตัวเป็นแครนะครับภายในได้เป็นสีดามาด้วยแอร์แบ็ได้มาคู่หนึ่งวิทยุบินเดิมจากโรงงานแบบเป็น2ดิเกียร์ออตโต้เบาแคบสมบูรณ์พร้อมใช้งานยางปี2023คัสซีสวยๆแบบนี้โอเคนะครับเดี๋ สภาพรถสมรรถนะเป็นยังไงบ้างนะครับฟิลลิ่งของเขาเพราะผมไม่ค่อยได้เห็นนะเป็นกระบะแคปออโต้ตัวนี้แคปเปิดได้ด้วยดูเครื่องนิ่งๆปล่อยมือได้เลยนะครับเนียนจริงคันนี้ปิดเลยนะครับห้ามต่อแม้แต่บาทเดียวให้ดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าดูน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเพดเดิมคานเดิมมีระบบเบรกเอเบสด้วยนะเห็นไหมเครื่องแห้งๆนะครับ1.9บูโฮเวอร์ประหยัดสุดๆและขับสบายด้วยแบตเตอรี่ 3k ใหม่ๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน